ตองตัวนี้อย่างห่อเข้าคือเก่าหั่นนะ
แยกกลาง
แยกตองนี่แล้วก็เอากลางตัวนี้ออกนี่นี่แยกแบบนี้
แยกกลาง จะได้แยกกลาง
แยกกลางปลาจากใบตองนี่ออกแบบนี้
โอ้กลางนี่
<laughs>
<laughs>
เดาบ่ออกเลย
อ๊บแจว ปั๊บปั๊บ
เฮ้ย โอ้โห
ว้าว ตัวเดียวแท้ๆนี่ เข้ามาเพื่อหมูเพื่อคูแด้ปานก็
พอดี
พ่อแม่พี่น้อง นำไล่ใส่นำใส่ไล่เย็น คักเนาะเป็นทางผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย บอลี่อันนี้มันไข่หรือเท่า
เราก็ต้องใช่บอกเขาเชื่อ
ป้าไข่เท่าบ่
เราก็เห็นที่นี่
<laughs> แน่นี่ เท่าแล้วเนาะ นี่
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเท่าเนาะ
โอ้ปลาหน่อยเท่านี่บ่ฮู้บ่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งไทยเอิ้นอีหยังวะเต่าบ่เอิ้นคือกันบ่ อยู่ภาคอีสานน่าจะฮู้แต่ว่าอยู่กรุงเทพไปภาคใต้น่าจะ เอิ้นต่างพี่น้องเนาะเท่าเนาะมันต่างจากไข่ได้พี่น้อง ตัวนี้เอาไป ซุปกินก็แซ่บพี่น้องเนาะเอาไปซุปกินใส่ปลาแดกโธ่อ๋อบาลีปลาบักไร นี่ ปลาน้อยโอ้แฮหวานเลยเนาะ นะพี่น้องสบายดีมัดสุผู้สุคนบาลี
สบายดี
ต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ซองครูคิวอีกเนาะเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้อง กะกองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องครูดอยหนามองอยู่
อยากกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
อยากกินข้าวเนาะครูดอยเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิได้แวะกินข้าวอยู่นี่เป็นมื้อทำอิฐแล้วก็ขาบทำอิฐเนาะขาบข้าวทำอิฐที่เฮา เดินทางมา ไกลเติบตอนนี้กันนี่พี่น้องเอ้ย 11:30 พอดีมีตูบอยู่ระหว่างทางพี่น้อง แวะกินข้าวขออนุญาตเจ้าของเพิ่นเรียบร้อย <laughs> คุณดอยมาปลุกตูบถ่ายตอนใดวะ
ฮะ
มาปลุกตูบตอนใด
มาก็คือ เสกเลยลืมแล้วที่
อ๋อเดี๋ยวโอ้พอเป็นพ่อพี่เนาะ
จึงว่าอายบ่รอแต่ว่าพออายเป็นหมอพี
โอ้โอ้ย
<laughs> เสกไปเลย
บาลี อย่าตุกติกกับครูดอยได้
<laughs> เสกไปเลยกูรอยมาทางหน้าแล้วก็บาวลี่กับครูคิวขี่รถมาทางหลังแล้วก็ กูรอยมาแล้วจอดรถปุ๊บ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 เสก เป็นเทียงน้อยๆป้าไว้
เธอนาเสกแล้วเสกขิงวัวออกเลยเด้อ เสกจะได้เอามาครบไปเลยมีทั้งขิงวัวขิงควาย
มันจึงเป็นธรรมชาติ
โอ้เนาะเนาะ
เนาะ ถ้าเอาแต่ตูบงามๆมาอยู่แบบมันสะอาดสะอ้างมันบ่เป็นธรรมชาติคืออยู่ป่าอยู่ดอย อยู่ป่าอยู่ดอยขี้งัวขี้ควายกับอันแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
<laughs> เด้พุ่นหมูมาละ
โอ้มาเลย
กินข้าวกินข้าว
เอาหัวที่แบบมาเลย
โอ้หัวไข่คือเสียงแบกอ่ะ
ป้ามันนี่บาวลีบ่มีอันกินได้มาพักท้องน้ำคู่ดอยกับคู่คิว มีแต่ข้าวละล่านี่แหละ
เอ้าครูคิวลืมห่อเขาสันบ่สัน ฮะครูดอยเอายังมากิน
เอาเจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
โอ้เพิ่นก็อยากกินอาหารนำตี
บ่มีแถวคู่คิวมื้อนี้ขอพักท้องน้ำคู่ดอยกับคู่คิว
ครูคิวลืมสิฮู้เบิ่งกันอีแม่หอไห้พี่น้องของครูคิวก็อีแม่หอไห้ก่อนสิออกจากเฮือนเนาะอีแม่เป็นห่วงอีแม่หอข้าวหอน้ำให้จักเพิ่นหออีสังฮู้ ครูคิวไปพับเครื่องอยู่เพิ่นว่าอีแม่สิหอข้าวให้เด้อเพิ่นว่า มาครูดอยกินข้าวก่อน <laughs> คือทาดีเถอะ
อยากกินข้าว
โอ้ไม่ได้ซ้ำนี่ไม่ยังฮู้
มีซ้ำใดก็กิน
โอ้คุณดอยศีลมีแต่สองตอนเฮ็ดจะได้ว่ะ
เจ้าสองคนกิน
ฮักปันกัน
เฮาบ่กินก็ได้
ว้าวคุณดอยเสียสละแท้ว่า
เสียสละนะไทยมวยคู่นี่เฮานี่ยอมเสียสละเสมอ
เสียสละอันมาก่อนมาเสกเที่ยงน้อยถาเรายังบ่กินข้าวอีก
ครูดอยเอาหยังมากินเอามาให้กินได้
แม่น
มื้อนี้บ่มีหยังกินเลย
บ่มีหยังแล้วเฮาก็มีแต่ข้าว
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
นะกิน
กินน้ำคุกคิวเอาซะนะ
กินข้าวนี่แหละบ่มีหยังก็
โดย
เนาะ
เบิ่งครูคิวเอากล้องไว้นี้ได้บ่
มาเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเนี่ยอันนี้ครูคิวเอาซีนแห้งมา
สีสวรรค์
พอดีหิวข้าว
มาครูดอย โอ้ครูดอยบ่มักเลยกินข้าวนี่อย่างนี้ใช่นี่หางเขาแล้ว
ครูดอยนี่อันกินแซ่บนะ <laughs> ย่างนี้
ครูคิวกับอันเบาลี่อิ่มแล้วจึงเอา
อยาก
จุกอาหารออกมาวะครูดอย
ว่านี่ แบกกันเพิ่น
ครูดอยไปอันนั้นไปล้างมือพี่น้องเลย
นี่ ก็ ทานมันตูบน้อยๆเนาะ
เอาก่อนเนาะครูดอยเนาะ
แล้วเฮาก็จะมาแวะกินข้าวอยู่บ่นี่นี่ เบิ่งสองบ่าวเพิ่นกินข้าวบ่ทาครูดอยเลยพี่น้อง
เอิ้นมากี่เอิ้นจะกี่บาท
สมพ่อเอิ้นบูมาเป็นรอถ่ากับเบ้าครับนี่
โอ้คุณดอยน่าจะมีแบบมีลาบมีแกงคุณบ่คุณ
อ๋อโธ่ นี่เปิดเบิ่งอันนี้นี่ของแท้เด้นี่นะ พี่น้องเอ้ยนี่ของกินของคักสุดแล้วนี่ให้ครูคิวเปิดเบิ่ง เอา
เอาพอดีแม่นเฮ็ดผักข้าวพร้อมเนาะ
แม่น <laughs> แบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
เหมือนกันเนาะ พี่น้อง
โดย ฮึบ
แทงแทงแทง ระวังมันดิ้นเด้
ฮึบ
ระวังมันดิ้นออกเด้
เอา
ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ດີ
ຍັງມີ ຍັງມີ.
ໂອ້ ມີຂອງກິນຢູ່ຕິ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໄດ້.
ຖ້າເບິ່ງດົນ.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າຊິເອົາຂອງກິນໄປລັກກິນຜູ້ດຽວແລ້ວ.
ເອົ້າ ຍັງມີອີກຫໍ່ ແມ່ນຫຍັງຮູ້ນີ້?
ບໍ່ໃຫ້ໂອກາດກິນເຂົ້າເລີຍ. ສອງເທື່ອໄດ້ຈັບຂຶ້ນມາເດ້ ໃຫ້ໃສ່ສົບເດ້ຈັກບາດ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ເດົາບໍ່ອອກເລີຍ.
ແຈ່ວ ປັບປັບ.
ເອີຍ ໂອ້
ຕົວດຽວແທ້ໆນີ້ ເຂົ້າມາເພື່ອໝູ່ເພື່ອຄູ່ແດ່ ປານກໍ
ພໍດີ
ຄູຄິວຍັງມີສິນສາມຕອນໄດ້.
ພໍດີຕອນເຊົ້າມັນມີຢູ່ສອງໂຕ ແລ້ວກໍໂຕໜຶ່ງປະໃຫ້ອ້າຍຮັກເພິ່ນ ແລ້ວກໍໂຕໜຶ່ງຄູດອຍຫໍ່ມາ.
ໂອ້ ອ້າຍທອງພັນເດ້.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີອ້າຍທອງພັນເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ຮູ້ແລ້ວ ປານ້ຳຈວມກໍນີ້.
ອໍ
ໂດຍ.
ແມ່ນນະ.
ເພິ່ນຮູ້ວ່າຄູດອຍຈະເດີນທາງ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າ ແລ້ວກໍປີ້ງປາໃຫ້.
ໂອ້ ປີ້ງປາ ປາປີ້ງທຸກຄົນ. ແຕ່ກີ້ຕອນເຊົ້າເປັນປີ້ງປາ ຕອນນີ້ເປັນປາປີ້ງແລ້ວ.
ໂດຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ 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 ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ເອົາ ອັນນ້ຳຢູ່ບ້ານອ້າຍທອງພັນແມ່ນນ້ຳຈວມ ຫຼືແມ່ນນ້ຳງາວ?
ນ້ຳຈວມ. ໂອ້
ເນາະ ນ້ຳງາວມັນກໍຢູ່ບ້ານປຸງເນາະ.
ເປັນນ້ຳງາ.
ຮະ?
ນ້ຳງາ.
ອ້າວ ມັນນ້ຳງາວຫວາ?
ນ້ຳງາຫຼືນ້ຳງາວ?
ນ້ຳງາວມັນຈະຢູ່ທາງພຸ້ນ ມາປອງໃສ່ກັນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ.
ອໍ
ຕົວອັນຜ່ານບ້ານປຸງແມ່ນນ້ຳງາ.
ນ້ຳຈວມ ນ້ຳງາ ນ້ຳງາ.
ຕົວຜ່ານບ້ານປຸງອັນນີ້ ມັນຄົວຂ້າມຮອດບ້ານປຸງແລ້ວຂ້າມໄປ. ນ້ຳງາເນາະ.
ນ້ຳຈວມ.
ເອົາ
ອີກແລ້ວ ຕົກລົງແມ່ນອັນໃດ?
ຕົກລົງຮູ້ບໍ່ຮູ້?
ກໍບ້ານນ້ຳຈວມ ກໍເປັນນ້ຳຈວມແລ້ວກໍເນາະ ບໍ່ໜ້າຖາມເນາະ.
ບໍ່ ກໍຖາມອັນນ້ຳອັນຢູ່ບ່ອນບ້ານປຸງແລ້ວເຮົາຂ້າມໄປເດ້ ເຮົາຂ້າມໄປກ່ອນຈະຮອດນ້ຳຈວມເດ້.
ອໍ ອັນນັ້ນໜ້າຈະເປັນນ້ຳງາບໍ່ນັ້ນນະ?
ນາຍ <laughs> ຍັງໜ້າໃຈຢູ່ເນາະ. ເອີ ບໍ່ໜ້າຖາມເລີຍ.
ບໍ່ແນ່ໃຈ.
ເອີ
ບໍ່ແນ່ໃຈນັ້ນ.
ຈັ່ງວ່າ ຈັ່ງວ່າຫົວເອີຍຫົວ ມີຫົວນ້ອຍຫົວໃຫຍ່.
ເອົ້າ
ຄັນເຈົ້າກິນຫົວໄກ່ ໃຫ້ເອົາບີມາທາ ຄັນເຈົ້າກິນຫົວປາ ໃຫ້ກິນຕາມັນກ່ອນ. ເອີ ຕໍ່ແມ່.
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ຫຼາຍສຸດເດ້ ປາຢູ່ບ້ານອາພອນເຮົາ.
ບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ຫຼາຍ ຄັນຫຼາຍເອົາມາຫຼາຍໂອ້. ເປັນໜ້າຫາພີ່ນ້ອງແລ້ວແມ່. ກິນເຂົ້າເປັນລັງຊິບໍ່ໄດ້ເດ້.
ມາ ນອນນຳກັນເດີ.
<laughs>
<laughs>
ເອີ້ນແບ້ກິນເຂົ້ານຳ.
ເອີ້ນພວກດຽວກັນ.
ຄັນມັນຕອບວ່າກິນເລີຍ ໄປເຊັ່ນນີ້
ແລ່ນໜີ
ແລ່ນໜີໄປເລີຍເນາະ.
ລືມລົດຈັກເລີຍ.
ເບົາແລ້ວຈັກ ແລ່ນໜີ ຢ້ານ.
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ລະຫວ່າງທາງຈາກຜາອຸດົມໄປວຽງພູຄາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປທາງລັດອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ່ນເຂົ້າເລີຍທາງລັດ.
ຜູ້ທີ່ຊະຕາກຳໄປທາງລັດແຕ່ເວຍແຕ່ໃດ
ທາງລັດແລ່ນເຂົ້າເລີຍ.
ເຮົາໄປທາງລັດນີ້ບໍ່ເຄີຍຮອດເຊົ້າຈັກເທື່ອນະ.
ແມ່ນ.
ສົມມຸດວ່າເຮົາໄປທາງອັນດີໆຫັ້ນນີ້ ເຮົາເຄີຍໄປເນາະ ໃຊ້ເວລາ 5-6 ຊົ່ວໂມງນີ້ ຄິດວ່າໄປທາງລັດຊິປະມານ 2-3 ຊົ່ວໂມງຊີ້ນະ ໄປແທ້ຮອດມືດຕະຫຼອດ.
ບານປາຍຕະຫຼອດ. <laughs> ຄືຈັ່ງອັນນ່າ ອອກເມືອງລອງມາເນາະ. ຖ້າເຮົາມາທາງດີນີ້ ປົກກະຕິກໍໃຊ້ເວລາຢູ່ 3-4 ຊົ່ວໂມງເນາະ.
4 ບໍ່ເກີນ 4
ປະມານ 4 ຊົ່ວໂມງ. ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາມາທາງລັດ ໃຊ້ເວລາຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຈຳຄ່ຳ.
ເຮົາອອກມາກໍ 9 ໂມງເນາະ ເຮົາເປີດຄລິບຢູ່ອັນທາງອອກເດ້.
ແມ່ນ ມາຈົນມືດເລີຍ ປາໂທ້ ທາງລັດ.
ໂອ້ ຄິດຮອດແລ້ວ ຢາກຫົວເວີຍ. ແຕ່ກໍຄຸ້ມ ເຮົາໄດ້ມາເຫັນບ້ານຫຍັງເກາະ ບ້ານຊົງຈາເນາະ. ແມ່ນ
ບ້ານຈົງກາ
ຈົງກາ
ຈົງກາເນາະ.
ຈົງອາງ.
ຄຸນວ່າບ້ານຈົງອາງ.
ມື້ນີ້ກໍມາທາງລັດອີກແລ້ວ.
ຄິດວ່າໄປຮອດໃສມື້ນີ້?
ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມັນຕ່າງຈາກມື້ນັ້ນເດ້ເນາະ. ຕ່າງຍ້ອນຫຍັງ? ຕ່າງຍ້ອນຫຍັງ?
ຝົນ.
ບໍ່.
ຕ່າງວ່າຄົນລະທາງກັນນີ້.
<laughs> ຕ່າງເພາະວ່າມື້ນັ້ນຄູ ອັນ ບ່າວລີເກືອບເອົາຊີວິດບໍ່ລອດພີ່ນ້ອງ.
ອໍ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກ.
ມື້ນີ້ລະແມ່ນ
ຄູດອຍອະ
ຍົກໂຊເຟີລົດໃຫ້ບ່າວລີ.
ເອົ້າ.
ທີ່ບ່າວລີກັບບ້ານນັ້ນ ບໍ່ກັບເພື່ອຫຍັງນະ ກັບມາສູ່ຂວັນ ຂວັນລົງ ເຂົາວ່າຂວັນລົງແນ່. ເພາະວ່າຊື່ຄລິບຄູດອຍນີ້ໂຫດເກີນໄປ.
ຄູດອຍວ່າຈັ່ງໃດກໍ
ບ່າວລີເກືອບເອົາຊີວິດໄມ່ລອດ.
ບ່າວລີເກືອບໄມ່ລອດ.
ໄດ້ສູ່ຂວັນໃຫ້ໄດ້
ສູ່ຂວັນເລີຍ ຢ້ານຂວັນລົງ.
ເອີ້ນເຂົາ ເອີ້ນຂວັນເຈົ້າຄືນມາກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ເດີຄູດອຍນີ້ ເອົາຊີວິດໄປລໍ້ຫຼິ້ນ.
ເກືອບບໍ່ລອດແທ້ໆດູ ລົ້ມໄປສອງສາມເທື່ອພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ປອກແຂ້ງຖືກທໍ່ຄວັນນະ.
ລົ້ມແທ້ບາດດຽວເລີຍຕິ.
ສອງ ແຂ້ງຖືກທໍ່ຄວັນ ຕອນຖືກກັນມັນຮ້ອນຍຶກບາດໜຶ່ງເນາະ.
ວ່າ
ແລ້ວບັດນີ້ຄິດວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງນະ ກັບໄປເຮືອນລາວວ່າເປັນຮອຍແດງຫັ້ນນະ.
ເປັນ
ປ້າ ຂະໜາດມີສົ້ງເດ້ເນາະ. ຂະໜາດມີສົ້ງເດ້ ແຕ່ວ່າຍັງ
ຮ້ອນນີ້ຄືໝົດມື້ເນາະ.
ເປັນຮອຍຢູ່.
ເອົ້າ ດຽວທໍ່ຄວັນກໍມີອັນບັງຢູ່ແລ້ວ.
ມັນຖືກຈັກ.
ໂອ້ ຈັກຮ້ອນເດ້.
ຈຶກໆໜ້ອຍດຽວຈັກອອກ ຄືວ່າຄິດວ່າຊິບໍ່ເປັນຫຍັງວະນີ້.
ຈັກອອກຫວາ?
ຈັກຕີນອອກຫັ້ນນະ.
ຈັກອອກ ຈັກລົດອອກຫົວ.
ມາແລ້ວ.
ເອົ້າ ບັດຈະມິດລະມິດເນາະ ຕາມແມ່. ຈັກມື້ກໍຄູດອຍໄປຫາເມຍ?
ສາມມື້.
ພໍລະຕິ?
ພໍແລ້ວ.
<laughs> ໂອ້ ດີໃຈ. ສາມມື້ ເບົາລີບໍ່ແມ່ນຮອດຫົກມື້ພຸ້ນນະ.
ຫ້າມື້.
ຫ້າມື້ ຫ້າຄືນເນາະ.
ນັ້ນ.
ດຽວນີ້ຈະໄປສົ່ງຄູຄິວໄປຫາເມຍກ່ອນ. ຄູຄິວວ່າຢ້ານທີມງານເຫຼືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕາມທຳນຽມກໍຕ້ອງໄປສົ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ຖ້າບໍ່ໄປສົ່ງຄູຄິວຊິບໍ່ໄປນຳ.
ຄຽດເລີຍ. ໂອ້ ຫຼາຍມື້ເລີຍ ເຮົາອອກບ້ານມາກໍໄດ້.
ຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 20 ເນາະ.
ໂດຍ.
ວັນທີ 20
ວັນທີ 21.
20 ມັນໃຊ່ເນາະ.
21.
ວັນທີ 2 ເນີ້ຍ.
ບໍ່ແມ່ນຕິ?
ເອົາ ມື້ນີ້ວັນທີ 3 ອະ.
ທີ 4 ອະ ວັນທີ 4.
4 ອະ.
10 ປາຍມື້ເນາະ. ບໍ່ ພໍດີ 10 ມື້.
21 20 21 ກໍໄດ້ 8 ມື້ແລ້ວ ເດືອນນັ້ນເດ້. 8 9 10 12 ມື້ແລ້ວ 11 12 ມື້ນີ້ເນາະ.
ມື້ນີ້ວັນທີຫຍັງ? ວັນທີ 13 ບໍ່? ວັນທີ 3 ເນາະ.
ມື້ນີ້ທີ 3 ອະ.
ທີ 3 ທີ 4 ຢູ່ມື້ນີ້.
ທີ 4 ຕິ.
ທີ 4 ໄດ້ 13 ມື້. 14 ມື້ມື້ນີ້.
ວິຊາຊີວະວິທະຍາເນາະ ຕອນເຮົາຮຽນຢູ່ ມ.7 ເພິ່ນວ່າ ສັດນະ ຖ້າວ່າອະໄວຍະວະສ່ວນໃດບໍ່ໄດ້ໃຊ້ງານແລ້ວມັນຈະຫາຍໄປ.
ແຂນເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ເຫຼືອແລ້ວຕິ. <laughs> ຄືແມງອັນນັ້ນເນາະ ຄືຂຽດນີ້ຄູດອຍ ຍາມມັນນ້ອຍ ມັນໃສ່ຫາງມັນແກວ່ງເນາະ ຫາງມັນໃຫຍ່ແລ້ວ ຕອນມັນມີຂາແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫາງມັນ ຫາງມັນຄ່ອຍຫາຍ ຄ່ອຍຫາຍ ຄ່ອຍຫາຍໄປ. ຄູດອຍຢ້ານຫາຍຕິ ກັບມາຫາເມຍ. <laughs> ໂອ້ ໄປຮອດເຮືອນເມຍລືມ. <laughs> ເອີຍ ຫາຍໄປໄດ້ເລີຍ.
ອາຈານສອນວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ລາວມີອັນຜູ້ໜຶ່ງວ່າ ອາຈານ ລາວໂຕອູດຢູ່ ໂຕອູດຄໍຍາວໆນະ. ແລ້ວແມ່ນໂຕອູດໂຕຫານ. ຖ້າມີອາຈານວ່າ ອັນໂຕອູດຫັ້ນມັນຍ່ຽວກິນໃບໄມ້ຢູ່ສູງ ຄໍມັນຍາວນະ. ແລ້ວນັກຮຽນຜູ້ໜຶ່ງວ່າ ອາຈານ ລາວໂຕຫານເນາະ ມັນກົ້ມກິນຢູ່ລຸ່ມ ຄໍມັນກໍຍາວ. ຄວາມຄິດໂຕເນາະ ຍອມເລີຍ.
ໂອ້ ຊີວະຮຽນກໍມ່ວນນະ.
ແມ່ນ.
ອາຈານສອນຄັກ.
ກິນມັນອີ່ມເນາະ ຂອງກິນມັນຍັງນ້ອຍ ແລ້ວກໍຈະເສຍສະຫຼະໃຫ້ໝູ່ໃຫ້ຄູ່ກິນໃຫ້ມັນອີ່ມ.
ມື້ໜຶ່ງປິດກ້ອງກໍມາກິນເຕັມ.
ຈົມອາຈານນີ້
ມື້ໜຶ່ງໂຈມແຫຼະ ຖ້າບໍ່ໂຈມແລ້ວ ຢູ່ໃນຄລິບນີ້ຕ້ອງກິນນ້ອຍໄວ້ກ່ອນ. ປິດຄລິບປັບນີ້ມາຊອກຄືນແຫຼະ ໃສ່ອັນກິນ ຖ້າບໍ່ໂຈມໄວ້ມັນຄຽດອີກ.
ແມ້ແຕ່ກະດູກບໍ່ໃຫ້ເຫຼືອເນາະ. ອີ່ມໄປຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າໃສ່ນຳກັນເນາະ ໃສ່ບໍ່ລົດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕອນແລງເຮົາກໍກິນນີ້ແຫຼະ ເຂົ້ານີ້ ມີແຕ່ຊື້ຂອງກິນເພີ່ມໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຂົ້າເຢັນເອັນໃຫຍ່ເນຍ ແຫ້ງໆນີ້.
ກິນປະຢັດກໍບໍ່ຊື້ ກໍກິນເຂົ້າລ້າໆ.
ແລ້ວກໍບໍ່ກິນເລີຍ ຄັນປະຢັດປານນັ້ນ.
ບາງລາມມີທີ່ລາມນະ ຄູດອຍ.
ຄູດອຍເສກ ດ້ວຍເສກມີຖຽງນະ ຄືບໍ່ມີຂອງກິນວ່າ.
ມີໂອ້ ນີ້ ມີຂອງລາມຢູ່ນີ້ດູ ກິນບໍ່?
ໂອ້ ຄັກໄດ໋ລາມບັງນະ ມັນຫອມບັງເນາະ.
ຫວ່າງໜຶ່ງລາມໄດ້ສີ່ຫ້າເທື່ອເນາະ ຄູດອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ວິທີຮັກສານີ້
ວ່າຊິມ້ຽນໄວ້ແລ້ວ ຄວາມຢາກບໍ່ໄດ້ກິນ ຈົ່ງໄວ້ແລ້ວນະແນ່.
ບໍ່ຈົ່ງນະ ເອົາ ກິນໄປ ເອົາ ກິນໄປ.
ຕະກີ້ມາຈັບໆ ຊິມ້ຽນແລ້ວ.
ບໍ່ ນີ້ ເມື່ອກີ້ຊິແຍກອັນກາງທີ່ວ່າຄູຄິວນີ້ ບາດນີ້ແລ້ວກໍແຍກໂຕນີ້ອອກ ແລ້ວກໍບາດໜຶ່ງຕອງໂຕນີ້ຍັງຫໍ່ເຂົ້າຄືເກົ່າຫັ້ນນະ.
ແຍກກາງ.
ແຍກຕອງນີ້ ແລ້ວກໍເອົາກາງໂຕນີ້ອອກ ນີ້ໆໆ ແຍກແບບນີ້.
ແຍກກາງ ຈະໄດ້ແຍກກາງ.
ແຍກກາງປາຈາກໃບຕອງ.
ໂອ້ ກາງ.
ກໍງົງຢູ່
ເນາະ.
ນີ້ກາງ ນີ້ກາງ.
ແຍກກາງມັນຍັງຢູ່ຂອງ
ຕອງ
ແຍກກາງປາ ເรีຍກວ່າ
ຕອງເປັນບັກໃຫຍ່ ແຍກກາງ ແຍກຕຳນີ້ເລີຍ.
ມັນກາງບໍ່ໄດ້ວ່າຍັງງົງຢູ່.
ตองยอสองคือไป
เพิ่นบ่
แยกกลาง
โอ้โชคดีเลย
เพิ่นเว้ายังบ่สุดเนาะ <laughs> ว่าแยกกลางปลาออกนี่ บ่นึงมันสิเข้าบ่อนเข้าตัวนี้หั้นนะ
โอ้ ที่แท้เพิ่นว่าแยกก้างปลาเนาะ
โดย
ครูดอยเว้าลืมไม้โทนะ ก็เลยว่าพากันงงอยู่ แยกกลาง แยกกลาง
<laughs>
เบิ่งตองเบิ่งใหญ่ๆ แยกกลางแล้วเอาหน่อยเดียว
อ้าวโถ เย็นดีสุดเนาะ ບ່ອນນີ້ເນາະ.
ນອນພັກໄດ້ບໍ່? ປາໂທ້
ລືມຕື່ນແນ່ນອນນະ ຕາມຄຳເລີຍ.
ເຮົາຂີ່ລົດມາເມື່ອຍໆຈັ່ງຊີ້ ນອນຮົ່ມຈັ່ງນີ້ ເຢັນຈັ່ງນີ້ນີ້ ຄັກເດ້ ຫຼັບปิ้ງນີ້ແຫຼະ. ເອົາລະ ໃຫ້ບ່າວລີກິນນະ.
ຕ້ອງໃຫ້ຄູດອຍ ຕອນນີ້ໄວ້ຄູດອຍເພິ່ນປິດກ້ອງແລ້ວມາກິນແທ້.
ບໍ່ກິນແລ້ວ ອີ່ມແລ້ວ.
ເວົ້າຄືຢູ່ນະ ໃນກ້ອງອະ. ເອົາ ຈົ່ງໄປຄູດອຍເນາະ ຄູດອຍມັກມາຊອກກິນໃນເວລາປິດກ້ອງ.
ບ່າວລີອີ່ມແລ້ວຫວາ?
ອີ່ມແລ້ວ. ເຂົ້າມາປວກກັນນີ້ຕິ.
ອີ່ມບໍ່ອີ່ມກໍຊິໄດ້ຈົ່ງໄວ້ແລ້ວນີ້ນະ.
ເອົານີ້ໃສ່ໄດ້ໄໝ?
ຈັກໜ້ອຍມາຊອກບ່າວລີກິນ. <laughs> ຈົ່ງໄວ້ແລ້ວນະ.
ນີ້ບ່າວລີ ພໍແລ້ວ ໃສ່ແມ່ນີ້ ນີ້ ໄປກິນກ່ອນນີ້.
ເປັນຫຍັງ?
ເປໂນ.
ພໍທີ່ຕອນໜຶ່ງນະ ຄູດອຍ ບໍ່ໜຶ່ງນະ ພໍ ພໍ
ບໍ່ພໍ.
ແຈ່ວນີ້ໄປອີກ. ຂໍກິນເຍີະໆ.
ອ່ະ ອີ່ມໄປຄາບໜຶ່ງ.
ຄົນບໍ່ມີອັນກິນມາກິນຫຼາຍກວ່າໝູ່.
ປ້າ ເຮົາໃຊ້ເວລາກິນເຂົ້າ 15 ນາທີພຸ້ນນະ.
ເນາະ.
ສາມຄົນກໍ 45 ນາທີໄດ໋. ໂອ້ ໝົດຫຼາຍໄດ໋ <laughs> ຊິຮອດຊົ່ວໂມງແລ້ວເດ້.
ປ້າໂທ້ ໜັກໜ່ວງນະ.
ບໍ່ແມ່ນອະ?
ແມ່ນເນາະ ສາມຄົນ
ເນາະ ຄູດອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກິນເຂົ້າເນ ໝົດໄປ 15 ນາທີ ສາມຄົນກໍໝົດຈັກນາທີວະ? 45 ເນາະ.
ແມ່ນ.
Yes.
ຄະນິດສາດ ປ້າ ໝົດ 45 ນາທີ. ອ່ະ ຈັກໜ້ອຍ ໃຫ້ມັນຮອດຊົ່ວໂມງຊະ ແລ້ວຄ່ອຍໄປ. <laughs> ສາມຊະ ບ່າວລີ ສາມຊະ.
ໂອເຄ.
ຈົ່ງໃຫ້ຄູດອຍເດ້.
ຈົ່ງແລ້ວນະ ອັນນີ້ແມ່ນ.
ໂອ້ ນ້ຳເຢັນຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
บ่ถ้าตัวเฮาสิบ่คงกินมันยังไปแล้ว มาฮอดที่จะให้ครูคิวอันห่อข้าวเผื่อแน่ โตถ้าตัวบ่มาจักเทื่อถ้าตัวบ่มาจักเทื่ออ้ายมาฟันจนว่าแต่งครบแต่งกินแล้วแล้วก็
แม่นไผถาไผแท้ว่าดีๆเบิ่ง
หาพาเข้า
หึแม่นผู้ใดถาผู้ใดแท้มื้อนี้
ฮะ
ตอนที่มีครูดอยถ่าเฮา เราเฮามาฮอดเฮือนครูดอยเฮาถ่าครูดอย
แม่น แม่น
แล้วตอนโทรหากันหั่น5โมงเช้าเด้
Yes
โทรหาครูคิวก็ยังนอนอยู่แหล้วจับโทรศัพท์ขึ้น
แม่น
หัวที่
มาอัลโหล
<coughs> หัวที่อันนี้ว่าถ้าอันเบาลี่มาแล้วก็จะมาหาครูคิวเลยแล้วก็บอกครูคิวห่อน้ำห่อข้าวห่อน้ำเพื่อนะว่าบ่ทัน
บ่ความจริงหั่นว่าสิมากินข้าวอยู่พีหั้นนะแต่เฮารับโทรศัพท์ตอนเช้าได้ยินเบาลี่ว่าไปเฮาออกไปเลยเฮาก็ปิดโทรศัพท์นอนต่อก่อน <laughs> ตื่นมาล้างหน้าเอ้าทาจังได๋ก็บ่มาโอ้ยอยากกินข้าวกินข้าวไหมกับอันน้องชายกินข้าวก็ยังบ่ทันมา มาฮอดจักโมงก่อนตะกี้9 10โมงแล้วก็มาฮอดเฮือนนี่
9 โมงนี่
9โมงปลายเนาะ
8 โมงปลายที่
เออ ตอนมาหาครูดอยหั่นมาฮอดปึ๊บมาถ่าอยู่หั่นครูดอยกินข้าว
อือฮึ
กินข้าวแล้วปึ๊บออกมามาฮอดประมาณมาฮอดโรงหมอเมืองเนี่ย ครูดอยว่าลืมโทรศัพท์
นี่
เราก็บอกเขาถ่าอยู่นี่เขาก็เจิดรถก็ไปแคมทางเนาะนั่งถ่าไปบ้างโดนๆบ่เห็นมาจักเทื่อ
มันไปเฮ็ดหยังติ
อ้าวครูดอยเนี่ยเขาก็กลับคืนมาเฮือนครูดอยเดิม กลับมาบ่เห็นรถ
<laughs>
จึงโทรหาบ่าวพุ่นใส่อุดมหมดแล้วกายเอาไปแล้ว
ก็กลายไปตอนใด
แม่นเจ้าใดเขาก็งงอยู่
บ่ฮู้เลย หายตัวลืมที่
จังซั่นแหละพ่อเป็นหมอผีนี่
<laughs> ถึงอายบ่รอแต่หมออายเป็นหมอผี
โตๆ
เวลาวิชามันจะขึ้นตอนใดบ่ฮู้ได้คุณดอย ระวัง โอ้ไปไวเนื้อแซงเว้ย ก็ม่วนๆกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะต่างพักผ่อนกินข้าวกินปลา ในเส้นทางเฮามาตัวนี้เฮาจะไปตัวนี้พี่น้อง
ยัง มาอธิบายความจริงมาพี่
ฮะมีความจริงอีก
โดย
จังใดความจริง
ที่จริงที่ว่าบาวลี่บ่เห็นครูดอยเนาะบังเอิญว่าบาวลี่มาอยู่นี่
พอ
ก็
เป็นผู้ช่วยดิ
บ่บนนี้มันมีทางแยกเข้า มันมีทางแยกเข้านี่ก็ครูดอยก็แยกเข้าบนนี้แล้วก็เพื่อที่ว่าจะไปถามเบอร์ ของอัน
มันแยกบ่อนใดยังบ่แยกเทื่อ
บ่ได อยู่โรงหมอกับ
บ่มีบนแยก
อยู่โรงหมอหั่น
อยู่โรงหมอกับเฮือนครูดอยติดกันซื่อๆ
บ่ตัวอยู่บนใดตัวว่าอยู่บนหานเวียดบ่
แม่นแม่
นี่
ฮ้านเวียดก็กลายโรงหมอไปหน่อยเดียวบ่อนทางเข้าไปโรงงานดินบล็อกกันนี่
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละแต่ว่าทางลุ่มนี่มันมีแยกเข้าน้อยๆอันนี้
เออ
แยกเข้าทางปลาเล่าอันนี้
หูที่ พอเป็นหมอผีอันแยกบอนภาษาเนาะ
ເຂົ້າໄປທຳພິທີກຳນີ້
ບ່ອນອັນປ້ຳ ບ່ອນອັນເຂົາ ອັນເພິ່ນເຮັດອັນປ້ຳນ້ຳມັນລະມັນບໍ່ເກີດຫັ້ນເດ້. ເຂົ້າໄປທາງນັ້ນ
ປ້ຳມັນອ້ຳນັ້ນ
ຮະ?
ມັນປ້ຳມັນອ້ຳນີ້.
ແມ່ນໆ ສອງອ້າຍນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ
ແມ່ນລະ ສອງອ້າຍນ້ອງເດ້.
ບໍ່ ກາຍມາຕື່ມ ກາຍມາຕື່ມແລ້ວກະກາຍອັນບ່ອນເມື່ອກີ້ໂຕຮອດລົດ ຮອດບ່ອນອັນຫາລົດບາຕາລະຕິ?
ບໍ່ຮອດ ຢູ່ລຸ່ມ
ບໍ່ຮອດ ຢູ່ລຸ່ມພີ້. ອ້າວ ຄືບໍ່ເຫັນ ສະແດງວ່າ
ມັນບໍ່ມີທາງແຍກຄູດອຍ ບ່ອນເຮົາຢູ່ນະ ມີແຕ່ແຍກດຽວເຂົ້າໄປໂຮງງານດິນບລັອກຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ເທິງໂຮງໝໍໜ້ອຍດຽວ. ມັນຍັງບໍ່ຮອດບ້ານອັນປາເລົາເທື່ອ.
ຮູ້ແລ້ວ ບ່ອນໂຮງງານອັນ
ດິນບລັອກຫັ້ນແຫຼະ
ດິນບລັອກຫັ້ນນະ. ໂຕກາຍດິນບລັອກຫັ້ນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ກາຍນະ ທາງເຂົ້າຫັ້ນເຮົາກໍຈອດຢູ່ຫັ້ນເລີຍ.
ຈອດຢູ່ອັນ
ອັນນີ້ທາງໃຫຍ່.
ໂອ້ ພໍດີລົດມາ ພໍດີລົດມາ ພໍດີມັນມີລົດອັນນັ້ນມາຢູ່ຫັ້ນນະ ລົດອັນຮຸນໄດອັນນີ້ ສີຂາວອັນນີ້.
ເບົາລີຈອດງ່າຍໆ ເບົາລີຈອດເບື້ອງຊ້າຍ
ເບື້ອງຂວາ
ຈອດເບື້ອງຂວາ ແລ້ວເຮົາແຊງລົດ ເຮົາແຊງເບື້ອງຊ້າຍ ເບື້ອງຊ້າຍ.
ໂອ້ ໄປແຊງລົດເຂົາຕິ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໂຫ
ລົດຮຸນໄດ
ແຊງເອົາ ແຊງເອົາເວີຍ.
ລົດຮຸນໄດມາ ແລ້ວກໍເຮົາຢ້ານເບົາລີຖ້ານີ້ ເຮົາກໍ ບັດນີ້ເຮົາໄປຮຽງລົດເນາະ ນຳກົ້ນລົດ ແລ້ວກໍເຮົາກໍແຊງລົດເບື້ອງຊ້າຍ ແລ້ວກໍເບົາລີຢູ່ເບື້ອງຂວາ.
ສຸດທ້າຍໄປກ່ອນຊ້ຳ ຖ້າເປີ ຖ້າເປີ ກັບໄປ
ມັນມີລົດຮຸນໄດຄັນໜຶ່ງເດ້ ກາຍມາເມື່ອກີ້ຫັ້ນນະ.
ນັ້ນນະເນາະ ບັດມາຮອດຄູຄິວຈົນວ່າ 9 ໂມງນີ້ດີ ຍັງໄດ້ອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແວະກິນເຂົ້າກາງທາງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ໝົດລະຕິບັດນີ້ສາລະພາບນີ້.
Yes.
<laughs> ກິນນ້ຳກ່ອນ ໂອ້ ກິນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳແທ້ເດ້. ເບົາລີເອົາບໍ່ນ້ຳ ເບົາລີ?
ເອົາຢູ່. ເອົາມີເບຍກ່ອນ.
ເອົາເທົ່ານີ້ ອ້າຍມີເບຍກ່ອນເດີ. ຕັດຄລິບແລ້ວ.
ຕັດຄລິບແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ ຂະໜາດ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຊິໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ກ່ອນ ປະມານນີ້ກ່ອນເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້.
ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ຂອບໃຈທາງຄູຄິວກັບຄູດອຍ
<laughs>
ທີ່ເອົາອາຫານມາເຜື່ອ.
ແນະນຳຫຍັງໃຫ້ກິນໄດ້ນັ້ນ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຄລິບນີ້ ໃນມື້ນີ້ ເບົາລີບໍ່ໄດ້ເອົາຂອງກິນມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າທີ່ບອກຄູຄິວປີ້ງໂຕນະ ໂຕ
ຈູຈີ
ຈູຈີ
ຂີ້ຄວາຍ.
ຄິດວ່າເຫັນກອງຢູ່ເຮືອນຍັງມີຢູ່ນະ. ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ຫວັງວ່າຊິມາກິນຫັ້ນແຫຼະ ສຸດທ້າຍໝົດນະ.
ອັນມື້ທີ່ໄປຂຸດຫັ້ນ ຄູຄິວໄປສົ່ງເພິ່ນຊື່ໆ ແລ້ວກໍເອົາຂອງເພິ່ນມາຖ່າຍຮູບຊື່ໆ ຄູຄິວກໍໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ ເປັນອັນແມ່ຍົກເນາະ ເພິ່ນເອົາມາແລ້ວເພິ່ນມາແຕ່ງກິນ ໂອ້ ຄັກເດ້. ເພິ່ນອັນຕຳຜັກຫອມຈອມທຽມໃສ່ອັນບ່ອນອັນທ້ອງມັນເດ້ ເພິ່ນເອົາປີກມັນອອກເນາະ ແມ່ນ ໃສ່ແລ້ວກໍເອົາໄປຂົ້ວ ເອົາໄປນັ້ນ ປາ ປີ້ງ ກໍແຊບຄືກັນ
ແຊບ
ສຸດເລີຍ.
ນ້ຳລາຍຍ່ອຍ.
ໂອເຄ ເດີນທາງຕໍ່ແມ່ນບໍ່?
Yes.
ປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນເຂົ້າກິນປາ ມ່ວນມັນກັນໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ໂຕໃດເວົ້າຜິດພາດ ໂຕໃດເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເດີນທາງຕໍ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.